สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆที่ติดตามเพจอยู่นะครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้ไปเดินห้างมา เป็นห้างเล็กๆ ไปซื้อของซื้ออาหารซื้ออะไรนะครับ แล้วก็กลับบ้านไม่กล้าเดินเที่ยวเยอะ ก็เลยคิดถึงว่า ร้านค้าที่เพิ่งมาเปิดในห้างเล็กๆเนี่ย พอดีห้างเนี้ยผมก็ไปวัดองศาแอบวัดตลอดนะฮะ ไปที่ไหนก็จะแอบวัดแอบดู ร้านคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อย ห้างที่ไปเนี่ยวันนี้หลังพิงทิศตะวันออกเกือบตรงนะครับ องศาที่ 80 กว่านะครับ 87 88 89 ประมาณนี้นะครับ ก็เลยคิดถึงว่าเอ๊ะ อาคารนี้ปีนี้มันเป็นปีฉลูนะครับ ปีฉลู ปีระกา ปีมะเสง จีอิ่วทิ่ว ทิ่วอิ่วจี ฉลูระกามะเสงเนี่ยเป็นไตรภาคี เป็นไตรภาคีธาตุทองนะครับ เป็นไตรภาคีตะวันตก จะชงซำหวยตะวันออก ซึ่ง อาคารนี้ก็มีคนเข้าคนออกอยู่ตลอดแหละ เป็นห้างเล็กๆ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าคนที่มาเปิดช่วงนี้ บางคนไม่ได้รู้ฤกษ์ทางฮวงจุ้ยก็ไปดูฤกษ์แบบ ฤกษ์ปฏิทินที่บอกว่าเป็นวันธงชัย วันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ลึกพอ ซึ่งปฏิทินนั้นลึกนะฮะ ลึกใช้งานได้ดีแต่ว่าคนใช้ต้องเป็น ทีนี้พอมาเดินเที่ยวเฮ้ยห้างหลังพิงทิศตะวันออก ถ้าคนย้ายเข้าปีนี้ไม่รู้ฤกษ์เสร็จนะครับ คนย้ายเข้าปีนี้ไม่รู้ฤกษ์เสร็จแน่นอน เพราะว่า มันจะชงตัวซาสัวนะครับ ซาสัวหมายถึงสามอสูรก็คือ ตัวที่1สุขภาพ ตัวที่2การเงิน ตัวที่3บริวาร นะครับ ชงปีออกที่3ปี แล้วถ้าเป็น ในเดือนนี้ล่ะ เดือนนี้เป็นเดือนมะโรงนะครับ อย่างเดือนนี้ตอนนี้วันนี้คือเดือนมะโรง ยังไม่พูดถึงวัน ยังไม่พูดถึงเวลานะครับ ซึ่งมันส่งผลเหมือนกัน ในเดือนมะโรงเนี่ยนะฮะ ซิมจือซิงนะครับ ซิมจือซิงก็คือ วอกชวดมะโรงนะครับ วอกชวดมะโรงเป็นไตรภาคีธาตุน้ำคือทิศเหนือ จะชงซำหวยทิศใต้ ในเดือนนี้ขอบคุณที่กดไลค์กดเลิฟนะครับในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนมะโรงถ้าเปิดร้านหรือย้ายเข้าบ้านหลังอาคารเป็นทิศใต้ฮวงจุ้ยดีแค่ไหนถูกจัดถูกต้องใน3ระบบยังไงก็แล้วแต่ แต่ลืมคัดฤกษ์หรือไม่รู้ฤกษ์ แล้วไปย้ายเข้าไปตกแต่งร้านค้าหรือบ้านหรืออาคารที่หลังพิงทิศใต้ในเดือนนี้จะเกิดเรื่องอย่างน้อย1ปี จะชงซำหวยนะครับ ไม่ใช่จะชงซำหวยฝั่งทิศใต้จะไปโดนตัวซาสัว ไปโดนตัวซาสัวก็คือการเงินสุขภาพและบริวารหมายถึงลูกหลานหรือลูกน้องหรือทีมงานนะครับ ชงสองอย่างไปแล้วในปีที่เป็นปีฉลูจะชงทิศตะวันออก แล้วชงตัวทิศแตกหรือตัวอันตรายสุดเกิดเรื่องกับท่านประธานหรือหัวหน้าครอบครัวหรือเจ้าของกิจการหรือเจ้าของบริษัทที่ปีเนี่ยจะไปชงอยู่ที่ ทิศแพะนะครับทิศแพะหรือทิศบีขุนเขาบีอยู่ที่องศา210 210บวกลบข้างละ 7.5 องศา นะครับแล้วต้องบวกเพิ่มไปอีก7องศาก็คือบวกลบข้างละ 14.5 องศาเพราะมันติดตัวเกียมนะครับเกียมแปลว่าติดนะครับเช่นติด210เบนถอยหลังมาก็คือเขาเรียก บีเกียมเต็ง ถัดไปอีกก็เรียกถอยหลังไปอีกก็เรียกเต็งเกียมบี จากบีถัดไปทางนี้ ก็เรียกบีเกียมคุงเลยไปหาคุงก็เรียกคุงเกียมบีก็คือตัวติดนะครับ เพราะฉะนั้นการไปเดินวันนี้ก็คิดถึงฤกษ์ ในปีฉลูชงทิศ2องศา210และชงทิศตะวันออกทั้งหมดเริ่มต้นที่องศา90กิน45อันนี้ย้ายร้านเปิดบ้าน ย้ายบ้านเปิดร้านตกแต่งร้านต้องดูฤกษ์ฮวงจุ้ยสำคัญมากนะครับแล้วเดือนนี้ เป็นเดือนมะโรงนะครับเดือนซิงซิมจือซิงไตภาคีธาตุน้ำไตภาคีทิศเหนือจะชงซำหวยทิศใต้ ได้แก่องศา180บวกลบข้างละ45องศา นะครับ แบ่งเป็น ซำหวยแบ่งเป็น4ตัวตัวละ90องศา9 4 36เป็น360องศาตัวผ่ากลางคือตัวซี่เจียก็คือเหนือใต้ออกตกตรงนะครับ แล้วไอตัวทิศมาปีเดือนมะโรง ชงตายตัวเลยชงถูกตัวทิศแตกทิศซ้วยผัวเลยก็คือจะไปชงองศาที่300จะเป็นทิศจอ นะครับทิศจอองศา300หลังบ้านนะครับหลังอาคารหลังร้านเมื่อวัดไปแล้วกินไปทางนี้อีก 14.5 องศากินไปอีกทางหนึ่ง 14.5 องศานะครับก็ ก็จะส่งผลแบบนั้นนะครับก็จะเป็นตัว สุกเกียมซิงแล้วก็ถอยไปก็เป็นซิงเกียมสุกก็คือทองตัวเล็กติดจอแล้วจอติดทองตัวเล็กนะครับตัวจอก็จะเป็นสุกเคียงไหพอไล่ไปก็จะเป็นตัวสุกเกียมเคียงเคียงเกียมสุกตัวนี้ก็โดนในเดือนมะโรงนี้ด้วยใครบ้านหรือร้านค้าตามองศาที่ผมบอกก็ให้ใช้ฤกษ์ฮวงจุ้ยในการเปิดร้านหรือตกแต่งบ้านตกแต่งอาคารนะครับ ช่วงนี้โควิด ท่านอาจจะเปิดร้านในห้างหรือเปิดร้านที่ไหนแล้วคิดว่าโควิด สวัสดีครับคุณชัชวาล ท่านอาจจะเปิดร้านเปิดธุรกิจย้ายบ้านแล้วคิดว่ามันเป็นโควิดใช่ครับแต่อย่าลืมว่า ธุรกิจอื่นเขาก็ยังไปได้นะครับธุรกิจอื่นเช่น ธุรกิจออนไลน์นะครับธุรกิจโลจิสติก หรือร้านอาหารที่ไม่ใช่ถูกปิดเวลากลางคืนนะครับมันยังไปได้ฮวงจุ้ยยังต้องใช้อยู่นะครับ เมื่อกี้พูดไปถึงเรื่องร้านอาหารสวัสดีครับพี่ตีพี่ประพันธ์นะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องร้านอาหารเมื่อกี้พูดถึงเรื่องทิศในปีและเดือนนี้ที่ชงนะครับ เรา มีติดเรื่องร้านอาหารที่ว่าไม่ใช่ร้านกลางคืนแล้วเปิดได้ตัวร้านอาหารเนี่ยเป็นตัวที่ ถ้าไม่ได้ขายหรือผิดฮวงจุ้ยแล้วจะสูญเสียเยอะเนื่องจากท่านต้องทิ้งวัตถุดิบอยู่เรื่อย ไม่ใช่ร้านเครื่องดื่มนะฮะสวัสดีครับคุณชิน เป็นร้านอาหารที่ต้องมีวัตถุดิบเช่นหมูสดกุ้งสดปลาสดซีฟู้ดของสดทั้งหมดอ่ะมันไม่สดแล้วท่านก็ต้องทิ้งนะครับเพราะฉะนั้น ตัวฮวงจุ้ยในร้านอาหารเนี่ยมันมีตัวที่ทำให้เกิด สำลิดผลได้รวดเร็วคือตัวเตาไฟ ตัวเตาไฟในบ้านหรือในร้านค้า ที่ต้องใช้เตานะฮะอย่าง ลูกค้าบางกลุ่มที่เป็นผับและรีสอร์ท จะต้องมีเตาไฟในครัว ถ้าเป็นบาร์เหล้าอย่างเดียว มันไม่มีเตาไฟท่านก็เสริมเตา snack สิฮะ เตาเฟรนช์ฟรายเตา snack แบบนี้ นั่นก็เป็นตัวจัดฮวงจุ้ยได้แบบหนึ่ง แล้วเห็นผลรวดเร็วคือตัวเตาไฟ ในบ้านบางบ้านไม่มี เตาไฟเนื่องจากว่าทานอาหารนอกบ้านตลอดมี ลูกค้าบางท่านก็แชทมาถามว่า ให้ต้องตั้งเตาไหมเพราะว่าที่บ้านก็ทานอาหารนอกบ้านตลอด ผมก็เลยตอบว่าที่ผ่านมาไม่ตั้งก็ไม่ต้องตั้งแล้วครับเพราะว่าบทบาทของเตามันก็ไม่เกิดนะครับ เตามีฤกษ์ตั้งเฉพาะถ้าตั้งผิดฤกษ์อันตรายมากนะครับอันตรายคำทำนายไว้ถึงขั้นสิ้นตระกูลก็คือเกิดเรื่องกับลูกหลานของท่านก่อนนะครับถ้าไม่แต่งงานยังไม่มีลูกก็ไม่มีนะครับก็คือไม่มีผู้สืบสกุลนั่นเอง นะครับส่วนวางโซนไหน วางฤกษ์อะไรวางทิศอะไรมีสูตรเฉพาะไม่บอกนะครับเพราะเป็นวิชาชีพ การจัดฮวงจุ้ยมันเหมือนนักกฎหมายผมมีเพื่อนเป็นนักกฎหมายเป็นเพื่อนกันหลายหลายกลุ่มมีเพื่อนที่มีนักกฎหมายอยู่ในกลุ่มนั้นๆด้วยนะครับ ทุกคนก็บอกว่าเวลาถือคดีมาถามเนี่ย ถามคดีนี้จ่ายเงินแล้วยังมีคดีแถมให้อีกเยอะ เหมือนกันเลยนะฮะคือวิชาชีพคือวิชาชีพ เพื่อนที่เป็นนักกฎหมายเกือบทุกคนจะเลือกขอไม่ตอบเพราะว่าถ้าตอบต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ฮวงจุ้ยเนี่ยการไลฟ์สด คือข้อนี้ มีลูกค้าหลายท่านบอกว่าทำไมไม่ทำ YouTube ล่ะ เขาทำ YouTube เขาได้ยอดวิวเยอะเขาได้ยอด follow เยอะคนติดตามเยอะ ผมก็เลยตอบว่าการทำ YouTube หรือทำวิดีโอที่เป็นแมสเฉพาะเป็นแมสสำหรับทุกคนที่มันไปใช้ได้เนี่ยฮวงจุ้ยมันทำไม่ได้นะ มันคือหลักการตายตัวครับมันเป็นหลักการตายตัวตายตัวจริงๆแต่ว่า อาคารบ้านแต่ละหลัง จัดไม่เหมือนกัน เพราะงั้นผมจะบอกว่าบ้านนี้บ้านเปิดประตูซ้ายดีตั้งน้ำซ้ายดีขวาดีไม่ถูก บางองศาบางบ้านนะครับต้องมีน้ำอยู่หลังบ้านเช่น นักธุรกิจที่ขายร้านบุฟเฟ่ให้บริษัทใหญ่ไปนะครับ เคยมีซินแสไปถ่ายไม่ใช่ผมนะ ก็ไปถ่ายเนี่ยมีสระน้ำอยู่หลังบ้านงุนงี้งั้น องศานั้นเนี่ยเหมาะที่จะมี น้ำอยู่ข้างหลังก็ควรจะมีแล้วรุ่งเรืองดีนะครับเป็นตำแหน่งรุ่งเรืองบางองศาบางเวลา ต้องรู้จุดวางน้ำนะครับบางองศาบางเวลาวางแล้วเสียหายหนักหมดเนื้อหมดตัวก็มีนะครับ ก็คือมันต้องรู้เวลารู้องศารู้การกระทำ รู้ฤกษ์การใช้รู้วิธีการจัดสรุปคิดอะไรไม่ออกบอกซินแสครับ <laughs> อาจารย์ครับยุค9บ้านเสือดีไหมจะดีไหม บ้านเสือในที่นี้คุณชัชวาลหมายถึงองศาขุนเขาอิงใช่ไหมครับทิ่วกึ่งอิงอิงอยู่ที่องศาที่60ผ่ากลางนะครับ ถ้าถามว่าบ้านเสือดีไหมต้องลองคำนวณดูครับว่า ผังพลังงานมันเป็นยังไง น่าจะคำถามนี้น่าจะได้จากสำนักที่ใส่หมวกสีเข้มๆมาแน่นอน ผมไม่อยากออกชื่อสำนักนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมมีปัญหาผมไม่อยากมีปัญหาใคร ผมชอบอยู่กับครอบครัวแล้วก็ทำงานในสิ่งที่ชอบนะครับถามว่าดีไหมลองคำนวณพลังงานดูครับ ในดีมีเสียในเสียมีดีในยุค8เนี่ยบ้านหลังพิงทิศเหนือมีดีที่สุดใช่ไหมครับพี่ตี บ้านหลังพิงทิศเหนือ องศาที่ 360/0 บวกลบ 2.5 องศาและองศาที่ 15 บวกลบ 2.5 องศา และบ้านหลังพิงทิศตะวันออกองศาที่ 90 บวกลบ 2.5 องศาบ้านหลังพิงทิศตะวันออกองศา 105 บวกลบ 2.5 องศา ดีหลักๆนะครับทิศทิวทิศบีดีหลักๆแต่ผมจะบอกในทิศหลังพิงทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย คุณชัชวาลฟังไว้นะฮะ ในดีมีร้ายในร้ายมีเสียบ้านองศาดีบ้านดีเปิดประตูผิดก็แย่ บ้านองศาดี หลีขี่ดีถ้าทำผิดติดแอร์ผิดก็แย่ต้องแก้นะครับเช่นบ้านเราทำถูก วันนี้ผมไม่มีหลอกแกมาถือวันนี้เป็นวันห้ามใช้หลอกแกของซินแส นะครับใช้มือ ยินดีครับคุณชัชวาลอธิบายต่อสมมุติว่าบ้านเราหลังพิงทิศเหนือหรือหลังพิงทิศตะวันออกตัวโชคลาภกับชื่อเสียงหรือบุญบู๊มันจะอยู่ข้างหน้า เพราะงั้นตัวเคลื่อนไหวข้างหน้าจะดีหมดแต่มันจะมีตัวร้ายอยู่ข้างๆข้างตรงกลางกับข้างซ้ายหรือข้างขวาข้างหลังนะครับให้หลักการตัวนี้ไปก่อนนั่นคือทิศตะวันออกและทิศเหนือตรงหลังพิงนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าจัดถูกต้องแต่บ้านอื่นติดตัวเคลื่อนไหวแล้วเราไปรับผลกระทบจากตัวเคลื่อนไหวนั้นด้วยเช่นน้ำตกเสียงดัง ข้างบ้านด้านข้างเปิดน้ำตกไปกระตุ้นตัว บู๊ตัว อำนาจบารมี ของเขานะครับซึ่งมันจะมาโดนตัวซวยของเราพอดี นึกออกไหมฮะซึ่งมันจะมาโดนตัวซวยของเราพอดีถ้าบ้านหลังพิงทิศเหนือ นะครับ มันก็จะมาส่งผลให้เราไงเราก็ต้องไปแก้ของเขาโดย ไม่ใช่เอาไอ้ตัวเสือข้ามดาบไปแปะ ผมมีบอกกับพี่ตีไปแล้วว่าแก้ยังไงนะครับมันเป็น สูตรการแก้ นะครับ ทำบ้านเราบางทีไปกระตุ้นถูกบ้านอื่นเสียเพราะนั้น มันมีเทคนิคนะครับมันมีเทคนิคจริงๆแล้วการอยู่บ้านเดี่ยวได้เปรียบสุดเลย นะครับ ได้เปรียบสุดได้เปรียบยังไงสร้างบ้านเลยนะครับซื้อที่สร้างบ้านเลยนะครับแต่โอเคการสร้างบ้านเลยมันเป็นการลงทุนสูงนะครับเป็นการลงทุนสูงเพราะว่าซื้อที่แบงก์บางทีก็ไม่ให้กู้กู้ก็ไม่เต็มนะครับสร้างก็ต้องมาใช้เวลานะครับมันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขอบคุณครับที่กดไลค์กดเลิฟประมาณนี้ครับว่า ตอบเมื่อกี้ตอบยาวตอบกว้างเพราะว่า บทสรุปของมันก็คือถึงบ้านเสือดีไม่ดีมันก็มีตัวที่ดีและตัวที่ร้ายอยู่ที่การจัดการอยู่ที่ฤกษ์ของมัน ถ้าบ้านเสือสมมุติว่าอยู่แล้วดีดวงพี่ชัชวาลดวงคุณชัชวาลเกิดมีลิงอยู่ในดวงอ่ะ เกิดปีเสือเดือนเสือแล้ววันลิง เกิดอะไรขึ้นแต่งงานอยู่กับเมียดีๆ10 ปี ไปซื้อบ้านเสือรอยุค9เลยย้ายเข้าปุ๊บทะเลาะกับเมีย ทำธุรกิจมีหุ้นส่วนดี 7-8 ธุรกิจหุ้นกันหมดนะสมมติ พอย้ายเข้าไปบ้านเสือชงวันเกิดวันเกิดคือคู่ครองคนรักหุ้นส่วน นะครับอันนี้ชงหมดจะเกิดเรื่อง แล้วสิ่งที่เกิดตัวแน่นอนเลยคือตัวป่วย ป่วยตัวนี้ชงวันเกิดก็คือตัวสะดือถึงหัวเข่า รวมอวัยวะภายในระบบสืบพันธุ์ต่อมลูกหมากอาจจะเป็นริดสีดวงนะครับอาจจะเป็นกระดูกทับเส้นประสาทข้อ L456 ผมก็เป็น ขนาดผมไม่ได้อยู่บ้านตัวที่ประชงวันเกิดผมนะ ผมแค่ปีนั้นเดินไวยจรแค่ไม่ใช่ไวยจรด้วยปีจรเดินฟุบผมเกิดเรื่องทันทีเลยขาชาทั้งปีเลยนะฮะต้องไปกายภาพบำบัดเพราะว่าออกกำลังกายแล้วเรายกน้ำหนักแล้วเราชอบโชว์เพื่อนพอดีอยู่ในกลุ่ม ในยิมเนี่ยเป็นพวกบ้าพลังก็เพื่อนหลายคน ยกปุ๊บ deadlift 160 โลกระต่ายขาเดียวโชว์กระดูกสันหลังผมเนี่ยดังกรึบ เดินไม่ได้เลยนะ เดินไม่ได้เลยพอวัยจรนั้นมาจะเกิดเรื่องแบบนั้น อันนี้คือเหตุผลว่าการทำฮวงจุ้ยตั้งแต่แรกต้องใช้ระบบ รองานใหญ่ๆตั้งแต่ปรับมางานเยอะจริงๆครับขอให้สำเร็จทุกงานครับพี่ตี ขอให้พี่สำเร็จทุกงานเลยครับเพราะว่าผมเอาใจช่วยตลอดพี่ตีงานตั้งแต่80ถึงหลายร้อยล้านเนี่ยผมอยากกินเต้าหวย <laughs> รอพี่ตีเลี้ยงเต้าหวยอยู่นะครับคือมีเงื่อนไขกับพี่ตีไว้ว่าถ้าฮวงจุ้ยงานใหญ่สำเร็จผมจะได้กินเต้าหวยฟรี1ถ้วย <laughs> ผมจะขับรถไปกินนะครับ คือการจัดฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องวางผังตั้งแต่ ประโยคนี้เลยคำว่าซัวหะเมียนะครับถ้าท่านสร้างบ้านเพื่ออยู่หรือจะซื้อบ้านสำเร็จเราเป็นอยู่ในเมืองหลวงหรือคนที่ชอบซื้อบ้านสำเร็จ บ้านที่เขาดีไซน์ไว้แล้วบ้านที่หมู่บ้านจัดสรรไว้แล้วซึ่งมันปลอดภัยข้อ1ปลอดภัยระบบสาธารณูปโภคดีข้อ3แบงค์คุยง่ายเพราะมันสร้างเสร็จมาแล้วนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่แรกไม่ว่าจะซื้อสำเร็จหรือจะสร้างนะครับต้องคำนวณดวงก่อน หลักสูตรทางฮวงจุ้ยเขาถึงเรียกซัวหะเมียคือ ทิศทางส่งเสริมดวงชะตานะครับ พอทิศทางส่งเสริมดวงชะตาแล้วเราจะต้องหาองศาอาคารนั้นที่สามารถจัดตัวมงคลได้ แล้วรู้ด้วยว่า ตัวมงคลนั้นอยู่ปัจจุบันถึงเมื่อไหร่นะครับ ขอบคุณครับคุณนราที่กดไลค์กดเลิฟ รู้ว่าตัวมงคลนั้นอยู่ถึงเมื่อไหร่แล้วจัดการยังไงกับมัน ไอตัวนี้สำคัญมากสมมุติว่าเรารู้ตัวมงคลอยู่ปัจจุบัน ถึงในอนาคตกี่ปีเรารู้แล้วล่ะว่าองศาบ้านสมมุติว่ายกตัวอย่างบ้านเสือหรือบ้านวัวก็แล้วกัน ยุค8บ้านเสือไม่ดีบ้านวัวดีนะครับบ้านวัวถ้าจัดเป็นอยู่รุ่งเรืองถึง2607ถ้าจัดเป็นนะ ยุคหนึ่งนะครับ ยุคหนึ่ง นะครับสมมุติว่าเราอยู่บ้านเสือหรือบ้านวัว บ้านวัวเนี่ยดีบ้านเสือไม่ดีแต่เราก็จำเป็นต้องอยู่แล้ว เราก็จัดในรูปแบบนี้นะครับ เราอยู่บ้านวัวแล้วก็จัดในรูปแบบนี้ซึ่งถ้าผิดก็เกิดเรื่องมีเคสหนึ่ง บ้านหลังใหญ่มากอยู่ ขุนเขาแพะองศา210บวกลบ2องศาครึ่งประมาณนี้นะครับเขาเรียกบี่ซัวนะครับบี่ซัวก็คือขุนเขา มะแม่นะครับ เหี่ยงทิ่วคือหันไปหาฉลูนะครับ จ้อบี่เหี่ยงทิ่วนะครับอ่ะใช้เสียงในฟิล์มนิดนึงไม่ได้พูดนานจะติดๆนะครับเพราะเวลาไปทำงานพูดเสียงในฟิล์มแล้วลูกค้า อาจจะไม่เข้าใจซึ่งผมตอนเป็นช่วงเด็กพ่อพูดด้วย ผมก็จะบ่นไอ้ป้าอยู่เมืองไทยพูดไทยเหอะไม่ต้องพูดแต้จิ๋วแต่ตอนนี้มันถึงวัยเราเราก็กลับมาติด นะครับ มีเคสหนึ่งเล่าต่ออยู่ทิศบีองศา210บวกลบข้างละ 2.5 องศานะครับ ตัวโชคลาภอยู่หน้าบารมีอยู่หลังนะครับโชคลาภอยู่หน้าบารมีอยู่หลังคำนวณจากสายวิชาเหี่ยงคงก็คือตัว88ตัว8อยู่หน้า ตัว8หลังซิงอยู่หน้า8เจี้ยซิงอยู่หลังนะครับขอบพระคุณครับอาเจกที่กดไลค์ครับ ตัว8หลังซิงอยู่หน้า8เจี้ยซิงอยู่หลังแต่พอดีองศานี้เนี่ย แต่พอดีองศาบีเนี่ย210ลบ 2.5 เนี่ย ตัวที่อยู่ข้างหน้าคู่8คือตัวโงกุ้ยคือดาว5นะครับ พอเป็นดาว5ปุ๊บตัวหลังซิงอยู่คู่8เป็นดาว5ข้างหน้าปุ๊บ เหตุการณ์คือเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยขออนุญาตทำไมน้ำตาไหลซาบซึ้ง คืออย่างนี้คือผมไปทำงานให้ท่านเจ้าบ้านหลังนี้เนี่ย ขออนุญาตนะฮะถ้าพี่ทุกท่านในบ้านหลังนั้นฟังอยู่นะฮะผมขออนุญาตเล่าเคสนี้ ผมไปทำงานให้บ้านหลังนี้เนี่ยในฐานะผมไปดูฤกษ์เคลื่อนย้ายศพ ไปดูฤกษ์เคลื่อนย้ายศพไปดูที่วางศพไปดูที่วางรูปนะครับผู้วายชน เนื่องจากข้อหนึ่งฤกษ์ในการเคลื่อนผู้วายชนเนี่ยหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยมีฤกษ์ต้องห้ามและส่งผลกับลูกหลาน เราก็ต้องเอาฤกษ์ที่ดีและปลอดภัยเหมือนเมื่อวานที่พูดไป เมื่อเข้าไปทำงานตัวนี้แล้วบ้านเขาหลายหลังมากนะฮะที่ใหญ่ ที่หลังใหญ่อยู่ใจกลางเมืองผมพูดแค่นี้ก็แล้วกันไม่กล้าลึกไปกว่านี้แค่บอกองศาก็พอ คือบ้านหลายหลังมากนึกออกไหมฮะแล้วหลังไม่ใช่เล็กๆพอเข้าไป นั่งพักหลบร้อนเนี่ยเพราะว่ามันต้องวัดทุกบ้านวางที่ไหนวางทิศไหนดีเพราะว่า รอพระราชทานเพลิงนะครับก็อันนี้ผ่านมาหลายปีแล้วนะ ก็ได้นั่งในบ้านหลังที่ ท่านผู้วายชนได้อยู่แล้วเสีย นะครับ จะลิงก์เข้าสู่เหมือนเดิมนะครับ บีซัว เหี่ยงทิ่วนะครับตัวเจี้ยซิงหน้าบ้านจะเป็นตัวโงกุ้ยนะครับ ตัวหลังซิงจะเป็นตัว8เป็นตัวโชคลาภ ลานเหม่งตึงใหญ่มากเฉพาะลานตรงนั้นกลางเมืองสุขุมวิทตรงนั้นก็เป็นไร่นะครับใหญ่ มากๆก็ฐานะท่านร่ำรวยก็ใส่ในมือก็เม็ดหนึ่งอย่างนี้เลยนะครับอีกข้างก็อย่างนี้10 กว่ากะรัตเพชร10 กว่ากะรัตทั้งนั้น ท่านเสียชีวิต <coughs> ท่านเสียชีวิตนะครับ เสียใจด้วยกับครอบครัวท่านผม ถ้าได้คุยกันก่อนหน้านั้น คิดว่าฮวงจุ้ยเล็กๆน้อยๆบอกฟรีก็ได้ก็จะไม่ถึงขั้นเสีย เนื่องจากว่าจุดที่เป็นเหม่งตึงตัวดาวหัวกุ้ยเนี่ย ไม่ทราบฤกษ์คือ ไม่รู้ฤกษ์ในการไปเปิดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าณวันที่เปิดหน้าดินตรงนั้นเนี่ยเป็นวันอะไรแต่ตรงนั้นปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่สวยมากลงไปเรียกว่าต้องใช้เครนอุ้มมาลงนะครับเรียกว่าต้องเขาเรียกอะไร ไม้ล้อมอะล้อมมาลงแล้วสวยมากนะครับ ตัวโงกุ้ยมันก็เกิด ดาวห้าดาวร้ายไอ้ดาวโงกุ้ยดาวอะไรเนี่ยถ้ายังไม่ได้ยุคของมันเนี่ยมันคือร้ายที่สุดมันคือดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสคนจีนที่คำนวณระบบเหี่ยงคงแล้วก็ซำง้วงในยุคก่อนเนี่ยเขาคำนวณจากระบบสุริยะดาวห้าคือพฤหัสนะครับไปสะเทือนไม่ได้ไปทำให้เกิดไม่ได้ แล้วท่านที่รู้วิชา ให้นับผังมหัศจรรย์ดูแล้วนับยุค8ดูตัว ขวยตัวคุงจะไปอยู่ที่ ทิ่วกึ่งอิงพอดีก็คือหน้าบ้าน ดาวโงกุ้ยตัวคุงตัวนั้นอยู่ปุ๊บอยู่คู่กันปุ๊บเกิดเรื่องกับผู้หญิงสูงอายุในบ้านเสียชีวิตนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจคือมันเรื่องเล็กนิดเดียวเองก็สามารถแก้ได้แต่ต้องรู้นะครับต้องรู้ให้รู้ระยะเวลาเลยนะครับ รู้ระยะเวลาถ้ารู้ไม่จริงหรือไม่รู้ก็จะเกิดเรื่องฮวงจุ้ยไม่มีการอิบบวกว่าฉันไม่รู้ฉันไม่เกิดเกิดแน่ๆ นะครับ ก็เลยคุยต่อว่า ผู้หญิงท่านต่อไปก็คือ ลูกสาวนะครับสูงอายุคืออายุมากกว่าผมนั่นแหละก็ดูแลธุรกิจและดูแลครอบครัวต่อ มีติ่งเนื้อขึ้นข้างในคือน่าจะเป็นเนื้อร้ายก็มีการผ่าไปแล้วแล้วก็เลยออกฤกษ์ให้ย้ายต้นไม้นั้นตัดออกฤกษ์นั้นสับไม่ขาดต้นใหญ่มาก สับก่อน สับให้เกิดแผลก่อนแล้ว ก็เปิดหน้าดินนิดๆหน่อยๆคือเอาจอบเอาเสียมเปิดเลย แล้วใครจะมาล้อมก็ล้อมไปนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วเคสนี้มันเป็นลิงก์สู่ตัวนี้ นี่ไงฮะ คุณชัชวาล ถามถึงบ้านเสือผมเลยเล่ายาวนะเลย คือมันมี case study จริงๆ ตัวดีอยู่หน้าบ้านตัวร้ายมันอยู่คู่กันเมื่อจัดผิดผิดเลยเกิดเรื่องร้ายเลยนะครับ วันนี้ไม่มีเนื้อหาอะไรเยอะพอดีไปเดินห้างหลังพิงทิศตะวันออกก็เลย คิดได้ว่าใครที่ย้ายเข้าห้างนี้ปีนี้ต้องใช้ฤกษ์พิเศษถ้าไม่ใช้ฤกษ์พิเศษก็จะเกิดเรื่องนะครับ บางทีพิเศษมันใช้ไม่ได้กับบางองศาก็มีนะครับ เหมือนเดิมครับคิดอะไรไม่ออกบอกซินแสนะครับคัดกรองซินแสก่อน คือ จะได้ปลอดภัยนะครับ ผมไม่ใช่สายแบบ ติดตัวหนังสือ ติดนะติดก็บอกให้ติดนะครับ ให้แขวนกระดิ่งไหมตัวเองก็แขวน ท่านไหนที่บ้านบอกว่าเอียง ต้องมีพัดลมต้องมีนู่นนี่นั่น ตัวกระดิ่งลมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยแขวนได้นะเมื่อวานนี้บอกว่าไม่ใช่สายแขวนกระดิ่งติงตองแต่ผมก็บอกว่าตัวเองก็แขวน เพราะอะไรมันต้องแขวนให้ถูกมันต้องแขวนในตัวเอียง เสียงมันสะเทือนไงฮะมันเป็นแรงสั่นสะเทือน ถ้าเราไปแขวนในที่บอกว่าอิ่มแล้วดี นั่นตรงนั้นอาจจะเป็นเอียงแล้วไม่ดี ถูกไหมฮะในบางองศามันจะไม่ได้อยู่คู่กัน มันจะไม่เหมือนหลังพิงทิศเหนือองศาทิศเหนือตรงกับองศาทิศเหนือองศาที่15กับองศาที่90กับองศาที่105หรือองศาที่270องศาที่285อย่างเงี้ยมันจะอยู่คู่กัน ทิศซี่เจีย ซาซัวของซี่เจียสามขุนเขาของทิศตรง ไม่ใช่ผังพลังงานที่ต้องคำนวณแบบสลับดาวเอียงนะครับ ตัวนี้พลังงานดีเจี้ยซิงหลังซิงจะอยู่คู่กัน ถ้าเป็นในลักษณะนี้ จุดตรงนั้นหรือเจ็กขวตรงนั้นเนี่ย45องศานั้นเนี่ย แขวนกระดิ่งก็ได้ ไม่แขวนก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นทิศเฉียงล่ะ ซี่ยุยอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่าง ทิศทิ่ว ทิศทิ่วกับทิศบี ถ้าจะไปแขวนทิศ มันจะมีอยู่ซาซัวอยู่คู่กันนะครับ ก็จะเป็นทิ่วกึ่งอิงถ้าไปแขวนอิงล่ะถ้าไปแขวนกึ่งล่ะใช่ไหมฮะถ้าไปแขวนคุงกับซิมล่ะเกิดเรื่องคนละอย่างนะครับ เพราะงั้นการจัดฮวงจุ้ยต้องรู้ เวลา รู้การจัดรู้การจัดการ จะให้ดีซื้อบ้านก็ต้องคำนวณตั้งแต่ทิศทางส่งเสริมดวงชะตาเลย วันนี้สั้นๆเท่านี้ครับขอบคุณสวัสดีครับ